กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าขบวนการนินจาคาคุเรนเจอร์ตอนที่ 41 ซึ่งแต่เราไปชื่อตอนว่าผีจรจัดตัดมาที่ทั้งสี่ที่ฝึก ซึ่งเตไคนั้นก็หลับอยู่ มีคนโยนแอปเปิลมากินไป มีผู้หญิงเดินมา ชื่อว่าฮานาดะและเธอนั้นอยากให้สอนวิชาให้ชินยักษ์ที่เป็นน้องชาย แต่ยังกลัวอยู่ ตัดมาในเมืองแตกไป ท้องฟ้ามืดกลายเป็นโคมไฟคายวิญญาณออกมา หรือที่เรียกว่าลูกสมุนนั่นเอง นี่คือปีศาจโคมไฟสั่งให้ไปครองโลก ไปขโมยของไปแว้นรถเล่น ไปยิงคนมั่วซั่ว ทั้งสี่ตามมา อีกดวงหายไป เข้าไปกินวิ่งไปจนเป็นปีศาจโคมไฟ แปลงร่าง ลูกสมุนก็ตามมาขัดขวาง ซึ่งทั้งสี่นั้นก็สู้ไม่ได้เลย ทางฝั่งลูกสมุนอีกคนเห็นเซไคที่ตามชินยักษ์วิ่งหนีมาดักตีจนเซไคสลบไป ปีศาจโคมไฟมารายงาน ซึ่งลูกสมุนอีกคนนั้นยังไม่มา และเซไคก็มาบอกว่าปู่ของชินยักษ์เป็นลูกสมุนของปีศาจกำลังหนีอยู่ นินจาแมนก็มา แล้วก็พาลุงไปทั้งห้าดักไว้บอกให้หยุดเห็นชินยักษ์ถูกรังแก แต่ว่าเซไคนั้นก็มาห้ามฮาดาดะก็มาช่วยไว้ ดูของที่สำคัญชินยักษ์ก็หนีไป มานั่งอยู่คนเดียว พร้อมกับดูรูปเซไคนั้นก็เข้ามาคุยด้วยสมุนจับตัวเด็กเปลี่ยนอีกคนหายไป เด็กอยู่กับปีศาจโคมไฟ นินจาแมนมาจัดการเซไคที่หลบอยู่มาช่วยไว้หนีไป พามาของตกชินยักษ์ไป ทุกคนนั้นก็ต้องตามไปเซไคมาขัดขวาง จนชินยักษ์เอามาได้ ปู่นั้นก็ดีใจดีครับ ทั้งห้าทำการแปลงร่างนินจาแมนก็มากับพวกเด็กๆแล้วคุณปู่นั้นจะต้องไปแล้ว คุณปู่กลายเป็นเพลิงจนทำให้ฝั่งนั้นสตันไปชั่วขณะหนึ่งซาสึเกะก็ปิดฉากลงไปได้ ขยายร่างใช้คัมภีร์ประกอบร่างนินจาแมนก็มาเปลี่ยนร่างทั้งห้าผนึกกำลังกับ
สึบาสะบารุ
ทั้งสองจัดการปีศาจโคมไฟลงไปได้ ตัดมาที่ทุกคน ตอนนี้นาฬิกาคุณปู่นั้นเดินแล้ว นั่นหมายถึงต้องลืมอดีตและเดินต่อไป แล้วก็ไปกัน ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe และคอมเมนต์คลิปหน้าต่อไปเกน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  บายฮะ